แล้วตกลงคุณชอบอะไรเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าอะไรนะให้ไปตรวจที่สถาบันยานยนต์ใช่ไหม
ชอบแบบ ยานยนต์นะฮะเหล็กเนี่ยออกมอกมาก็จากสถาบันเหล็ก ก็ถ้าคุณไม่เชื่อในมอกเหล็กแล้วคุณออกมาได้ยังไงก็ที่ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณไม่พอใจตรงนี้ก็ไปขายที่อื่นซะ
การตรวจของห้องปฏิบัติการที่ไม่อยู่ในขอบข่ายตามที่ผมกล่าวไปเมื่อเบื้องต้นแล้วนะฮะของไอ้ห้องปฏิบัติการสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าเนี่ยนะครับ ซึ่งตามที่ผมระบุไว้ว่าการตรวจทั้งสองครั้งเนี่ยตามหนังสือการ ทดสอบเนี่ยที่สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าเนี่ยระบุแจ้งมาเนี่ยว่าการตรวจค่าโบรอนดังกล่าวเนี่ย ไม่อยู่ในขอบข่าย การรับรองของห้องปฏิบัติการนั่นหมายความว่า ผลลัพธ์ของการตรวจสอบค่าโบรอนน่ะนำมาใช้อ้างอิงนะครับเพื่อมายืนยันว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยไม่ได้เพื่อให้มีผลทางกฎหมายเนี่ย ก็ไม่ชอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอนำเรียนต่อท่านสื่อมวลชน
รัฐมนตรีคะไม่ชอบค่ะผลตรวจของสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าค่ะ
แล้วตกลงคุณชอบอะไรเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าอะไรนะให้ไปตรวจที่สถาบันยานยนต์ใช่ไหม
ชอบแบบ ยานยนต์นะฮะเหล็กเนี่ยออกมอกมาก็จากสถาบันเหล็ก ก็ถ้าคุณไม่เชื่อในมอกเหล็กแล้วคุณออกมาได้ยังไงก็ที่ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณไม่พอใจตรงนี้ก็ไปขายที่อื่นซะแต่มันแปลกว่าแล้วตกลงคุณชอบอะไรคือสถาบันเหล็กเนี่ยเป็นสถาบันที่ใช้ ตรวจสอบสำหรับการรับรองมอกของเหล็กต่างๆนะครับส่วนค่าโบรอนเนี่ยอันนี้ผมว่าคงต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ตัวเหล็กของชินเคอหยวนเนี่ย ตกสองครั้งใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็คือครั้งที่ผมไปตรวจโรงงานตอนเดือนธันวาคมอันนั้นตรวจ ค่าทางเคมีก็คือตัวโบรอนมันมีมากเกินไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเหล็กที่เก็บมาจากตึกถล่มเนี่ยไม่ใช่ตกค่าทางเคมีนะครับตกเรื่องบั้งตกเรื่องมวลต่อเมตรตกเรื่องยิวต่ำหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าคุณสมบัติทางกล
ค่ะ
นะครับแล้วตกในส่วนของเหล็กหลายประเภทแล้วตกหลายตัวอย่างด้วยนะครับในขณะที่ เหล็กอื่นที่ไปเก็บมาไม่ตกนะ เหล็กของตาต้ากับของ TYS ที่เก็บมาเนี่ยเท่าที่ดูผ่านนะครับแต่เหล็กของชินเคอหยวนตกนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวโบรอนตอนนั้นเดือนธันวาคมเนี่ยที่สูงเกินไปเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาเอาอะไรมาพูดบอกว่า ทดสอบโดยมาตรฐาน สถาบันเหล็กไม่ได้มาตรฐานมันจะไม่ได้ได้ยังไง
ค่ะ
คือเอาอะไรมาพูดนะครับแล้วก็แปลกอีกคุณบอกคุณจะไปทดสอบที่ตอนนั้นเนี่ยที่ส่งโอสุดซอยไปจะบอกไปทดสอบที่ยานยนต์แต่คุณแล้วแปลว่ายานยนต์ได้มาตรฐานนะครับผม ถ้าใครสังเกตนะตอนที่ผมไปเก็บเหล็กมาเนี่ยทำไมผมให้ความสำคัญมากว่าวัสดุที่เก็บมาต้องเป็นเหล็กที่ใช้ก่อสร้างจริงๆเพราะผมไม่รู้ว่า ที่ผ่านมาเนี่ยตลอดระยะเวลาการตรวจสอบเนี่ยมันเอาของจริงแล้วเอาของเมคไปตรวจนะครับ แล้วก็ผมยืนยันว่าสถาบันเหล็กเนี่ยได้มาตรฐานแน่นอน 1,000,000% ครับถ้าคุณไม่มั่นใจในสถาบันที่รับรองมาตรฐานเนี่ยก็เท่ากับคุณไม่เชื่อมั่นในมาตรฐานแล้วคุณก็อย่ามาอ้างว่าไอ้คุณได้มอก.ได้อะไรมาไม่ใช่ครับก็ ตอนที่ตกกับตอนที่ผ่านเนี่ยตอนที่ผ่านเมื่อ6ปี61ก็ใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งนั้นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาพยายามที่จะ
อืม
อะไรหลักฐานอะไรล่ะที่มันไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
ใน พูดไหมฮะว่าไม่ได้มาตรฐานเพราะอะไร
อืม
อุปกรณ์เก่าเหรอหรืออะไรที่ไม่ได้มาตรฐาน
เออเขา มีพูดไหมเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คให้ค่ะ
หรืออะไรยี่ห้อไม่ได้หรืออะไรผมก็ไม่เข้าใจมาพูดลอยๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนตรวจมาตรฐานเนี่ย เดือนธันวาคมตรวจ2รอบนะครับ ล่าสุดที่ไปเก็บตึกถล่มก็ตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ก็ไปเก็บตัวอย่างมาเพิ่มอีกแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องมาตรฐานของผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับที่เป็นปัญหาวันนี้
ค่ะ
มีกฎหมายเรื่องของการประกอบการกิจการโรงงานด้วยมีเรื่องของตัวฝุ่นแดงด้วยนะครับหน่วยงานอื่นผมก็บอกไปแล้วทั้งกขคทั้งสรรพากรตอนนี้ทุกคนกระทรวงพาณิชย์ทุกคนก็เข้าไปดูกันหมด
ค่ะ
แล้วความซับซ้อนกับความใหญ่ของคดีเนี่ยถ้าเป็น DSI ก็ต้องดูหมดทุกกฎหมาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว BOI ก็ถูกเพิกถอนแล้วนะฮะก็
อืม
เขาไปหยิบ
ค่ะ
ตอบส่วนนั้นส่วนนี้ที่แทนแล้วคนที่ ถ้าเขาเอานักวิชาการที่มีความรู้เรื่องการทดสอบมานะแล้วพยายามที่จะให้ข้อมูลมาดีเฟนต์ตัวเองว่า
ค่ะ
ผลทดสอบมันไม่ได้มาตรฐานไงผมไม่อยากจะฟังเหมือนกันแต่ว่าเอาทนายมาพูดแล้วพูดกว้างๆอย่างเงี้ยแล้วเลือกพูดบางเรื่องแล้วไม่พูดทุกเรื่อง มันยิ่งความรู้สึกผมเนี่ยมันยิ่งสร้างความเคลือบแคลงใจเข้าไปใหญ่นะ
อืม
ผมว่าตอบแบบนี้ อันนี้ผมแนะนำนะคุณอย่าไปตอบเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ
มีเมื่อกี้ที่รัฐมนตรีถามว่าเหตุผลเขาบอกว่าอะไรใช่ไหมคะทีมงานเราคัดมาให้นิดหนึ่งบอกว่า หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติของสมอ.ก็คือในการนำเหล็กตัวอย่างมาทดสอบจะตัดท่อนที่1แล้วเก็บไปท่อนที่2จะเก็บไว้เป็นเหล็กอ้างอิงท่อนที่3โรงงานเก็บไว้ถ้าตรวจเสร็จมีการโต้แย้งจะได้เอามาตรวจซ้ำเพื่อจะคลายข้อสงสัยแต่ชินเคอหยวนโดนตรวจเอาเหล็กที่ตรวจครั้งที่1แล้วไปตรวจครั้งที่2แบบนี้คืออะไรต้องการเพราะต้องการให้ผลเหมือนครั้งที่1ใช่ไหมฝากสื่อมวลชนถามสมอ.ให้ด้วย
โอ้โหมันเป็น
อืม
คือไอ้เหล็กเดือนธันวาคมที่ไปเก็บมา สุ่มตรวจตัวอย่างเนี่ยมันเป็นเหล็กมาจากล็อตเดียวกันแล้วการตรวจรอบที่2เนี่ยผมขำมากในตรรกะของเขาเพราะเราตรวจรอบ2นี่ใครเป็นคนขอให้ตรวจรู้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ชินเคอหยวนเป็นคนขอให้ตรวจเองรอบ2
เขาก็เลยบอกว่าเอาอันแรกไปตรวจซ้ำอันที่2เพื่อให้ผลมันเหมือนกันหรือเปล่า
ก็โดยหลักเขาไม่เชื่อในเรื่องของผลตรวจในล็อตเดียวกันรอบแรกเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วมันจะไปเอาอีกชิ้นหนึ่งมาตรวจได้ยังไง
ก็เลยเอาอันเดิมมาตรวจ
ก็คือล็อตเดิมนี่แหละ
อ๋อ
คือล็อตเดิมนี่แหละนะครับมันก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วอย่างค่าโบรอนเนี่ยทาง คุณสมบัติของเครื่องมือทดสอบเนี่ยคือปกติเวลาเขาตรวจเขาจะตรวจว่าโบรอนเนี่ยเกิน 8 ppm คือใน1ล้านส่วน1ล้านกรัมเนี่ยมี มีโบรอนมากกว่า 8 กรัมนะฮะหรือ 8 ppm นะฮะถ้าเกินเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามมาตรฐานซึ่งเครื่องมืออุปกรณ์ของสถาบันเหล็กเนี่ยสามารถตรวจได้ตั้งแต่
ค่ะ
1 ppm ขึ้นไปจนถึง
ค่ะ
140 ppm นะครับแล้วก็ในครั้งแรกเนี่ยก็พบว่าเกิน 8 ppm
อืมค่ะอาจารย์อมรอธิบายเพิ่มเติมให้ได้ไหมคะโบรอนนี่มันสำคัญยังไงคะอาจารย์ตรวจค่า
ครับ
โบรอนเนี่ยมันเป็นธาตุที่มันอยู่ในเหล็กมันเป็นความไม่มันก็มีการเติมเข้าไปหรือว่าอาจจะมาจากเศษเหล็กเดิมที่เขาใช้เป็นตัววัตถุดิบอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันมีโบรอนเยอะเนี่ยมันทำให้เหล็กแข็งก็จริงแต่ว่าความเหนียวจะลดลงแล้วก็การเชื่อมเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้นก็คือมันจะมีความเปราะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันก็อาจจะย้อนกลับมาที่ท่านรัฐมนตรีพูดตอนแรกเรื่องของการใช้เตาผลิตที่เป็น IF เนี่ย
อ๋อ
ไอ้แบบนี้มันกำจัดโบรอนได้ยาก
เอาง่ายๆค่ะ
คือไอ้สิ่งที่มันเจือปนเนี่ยมันถูกขจัดได้ยากไม่เหมือนกับเตา EF ที่เป็นเตาไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาว่าเขาอาจจะมีค่าโบรอนที่ไม่สอดคล้องกับตัว
อ๋อ
กับมก.ซึ่งมก.กำหนดไว้ค่อนข้างต่ำก็คือ8 ppm ที่ท่านรัฐมนตรีพูด
ค่ะต้องให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมคุณผู้ชมและดิฉันอาจจะงงเตา AF เตา
ครับ ครับ
EF คืออะไรคะอาจารย์คะ
คือในกระบวนการผลิต เหล็กเนี่ยมันมีเทคโนโลยีในเรื่องของการใช้เตา
ค่ะ
นะครับแต่ก่อนเนี่ยเราใช้เตาไฟฟ้า เนี่ยให้นึกถึงลวดเชื่อมเนาะเป็นการใช้ลวดเชื่อมเป็นอิเล็กโทรดเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดความร้อนถ้ามันไปเชื่อมก็คือไฟฟ้าทำให้เหล็กหลอมละลายได้ใช่ไหมฮะเหล็กที่เป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีเตาอีกตัวหนึ่งก็คือเตา IF เนี่ยผมให้นึกถึงพวกที่เป็นแผงขดลวดเหมือนกับต้มน้ำจะมีแผงขดลวดแล้วก็ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดความร้อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นเตาที่มันมีมาในมก.ตั้งแต่ปี 2559
รุ่นเก่าอะพูดง่ายๆ
แล้วก็ประเทศจีนเนี่ยเขาก็ไม่ใช้เตาแบบนี้แล้ว แล้วก็ปรากฏว่ามันมี การนำเข้ามาให้ตั้งโรงงานได้ในประเทศไทยแล้วก็ใช้เตาประเภทนี้ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ย มันก็สามารถ ผลิตเหล็กได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีการจำกัดไอ้สิ่งเจือปนในเหล็กเนี่ยยากกว่าเตา EF
เตาไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการเขียนในมก. 59 ว่าถ้าใช้เตา IF เนี่ยจะต้องเป็นวัสดุหรือว่าวัตถุดิบในการผลิตเหล็กเนี่ยที่มีคุณภาพดีมีสิ่งเจือปนต่ำแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็จะควบคุมได้ยากละว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาจะเอาวัตถุดิบประเภทไหนแต่ถ้ามันมีวัตถุดิบที่มันมีพวกสิ่งเจือปนหรือว่าพวกโบรอนอะไรติดค้างมาเยอะๆเนี่ยบางทีมันก็จะจำกัดได้ยาก
ค่ะ อืม
แล้วเวลาไปทดสอบทางเคมีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้
ค่ะ
ครับ
คือมันใช้ได้แหละแต่การจำกัดสิ่งเจือปนของเหล็กอ่ะมันทำได้ยากมันจะต้องเพิ่มต้นทุน
ทำได้ยากกว่า ถูกต้อง
เพิ่มขึ้นมา
ใช่
แล้วก็บ้านเราคนไทยน่ะใช้ระบบเตาไฟฟ้าหรือ EF ต้นทุนมันสูงกว่าเขาเขาเอา
มันสูงกว่า
IF เข้ามาต้นทุนมันก็ต่ำไง
ใช่
แต่ให้เขาทำก็ได้แหละแต่มันจะเพิ่มต้นทุนเขาก็จะไม่สามารถมาทุ่มตลาดเราได้